สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูเอฟเฟกต์สองสกินนะคะ จะมีสกิน Liliana แปด ปีกับสกินตัว ilumia ดอกบัวนะคะ ทุกคนคลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามก่อนเปิดกระดิ่งให้เรากันอยู่นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกิจกรรมแล้วก็เดินทางไปสู่ หนึ่งแสน sub ด้วยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเอฟเฟกต์จะจึ้งปังขนาดไหนนะคะ ก็ไม่กี่วันก่อนนะคะ เราก็เพิ่งสปอยไปว่าสกินจะเข้านะคะ แต่เอฟเฟกต์รีวิวอะไรมาไวมากนะคะ เดี๋ยวบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่าเป็นสกินไหนหรือว่าดูตามหน้าปกคลิปก็ได้นะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า หนึ่งแสน คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ ขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม RoV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา RoV กันค่ะ นี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ความสวยกันดีกว่า เราก็เห็นรีวิวเอฟเฟกต์พร้อมทุกคนเลยนะคลิปนี้เนี่ย แต่ Liliana เนี่ยสกินคือสวยจริงนะ อาจจะประมาณ สาม สี่ ห้าพันแหละ มันจะมีหนึ่งสกินนะคะที่มันจะแพงนะใน RoV ครบรอบ เอ้ย อันนี้มีเหมือนจะเป็นขี่ภูตน้อยนะคะ หรือเป็นแมวแมวดำนี่ อันนี้เป็นโจมตีปกติ เอ้ย อันนี้สวยนะ สกิลที่หนึ่ง สกิลสองก็สวยนะ คือเราว่า แปด ปีเนี่ย เอฟเฟกต์มันก็แอบคล้ายๆกันหมดนะคะ แต่ Liliana เนี่ยมันจะอลังการขึ้นมาหน่อยเพราะว่าน่าจะแพงนะ แล้วก็จะมีเป็นสกินปุ่มแล้วก็ป้ายมา อันนี้เป็นร่างจิ้งจอกนะคะ กลายร่างมาเป็นคนโชะโชะแบบนี้นะคะนี่ อ่าหุยเอฟเฟกต์วาร์ปคืออลังการมาก วาร์ปแบบว่าเผื่อเพื่อนห้าคนอะหุยละเอฟเฟกต์วาร์ปมีสองท่านะ จะมีท่ามนุษย์ธรรมดานะคะกับท่าหมาป่า เฮ้ย เหมือนซื้อสกินเดียวแล้วแบบได้สองตัว ตอนตีป้อมนะคะ จะมีแมวดำออกมา เป็น feel แม่หมอหรือเปล่า RoV แปดปีแม่หมอ โหราทรงโหราศาสตร์เด้อ อันนี้ก็ตอนท่าตอนออกจากบ่อนะคะ นี่ นี่ อ่า สวยอยู่เด้อ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว Ilumia ดอกบัวนะคะ ซึ่ง skin นี้อาจจะไม่แพงมากนะ น่าจะประมาณ ห้าหกร้อยแหละ เออ น่าจะเพราะว่าเป็น น่าจะเป็น skin collab กับ เอช โอ เค หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ อันนี้โจมตีปกติ Ilumia นะคะ เดี๋ยวจะมี skin ใหม่มาอีกนะคะ มากันรัวๆเลย นี่ skill ที่หนึ่งนะคะ เราคิดว่ามันเหมือนแอบเหมือน skin เอฟเฟกต์ skin ดูแก่ๆอะ มีดอกบงดอกบัวอะไรเงี้ย feel แบบสาวรักษาศีลห้า เออ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะคะสำหรับ Ilumia เรารู้สึกว่ายังเบาไป อันนี้จะเป็น skill สองปัดปัดนะ อ่าดู ultimate นะคะ เป็นนี้ส่งดอกบัว feel แบบสายฝนดอกบัวนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ชอบ skin ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะด้วยค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตอะไรกดติดตามให้ด้วยนะ